เปรียบเทียบกับเสียงท่านจากเปรียบที่ต่ำสูง จะทุกคนน้องไปที่จังเดียว อาคือทั้งอะไรที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ตลอดมา คือที่พระอาทิตย์ที่ไทย วันนี้พวกเราขอแดนเซอร์ทุกคนจากที่มีกันที่โตจากที่ชาวเกษตรสมบูรณ์ ส่งเพลงมอบเป็นควบคิดทอดกับพี่น้องทุกคน แฟนคลับมนต์แคนเสียงมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตมอบเพลงพิเศษให้พี่น้อง ที่เป็นเจ้าของเพลงน้ำกัน พระธาตุชัยภูมิโปรดคุ้มหัวใจของลูกบ่ฮู้ว่าผิดหรือถูกที่ใจของลูกลาหาอีกครา สาวลูกพอแล ที่ได้พบพ้องที่มองเห็นทาง และชวนมาโต้ลมหนาวเที่ยวงานพระธาตุปูสาฟังลำลบรอยแผลช้ำที่ช้ำพอสาวเมืองนา เอาภาพวัดงามลางตาปโน รามาเบิ่งทางใดก็งาม เหนือภูแลง เจ้าคุณต่อพาญาติโยมเมตตา พระธาตุทางที่ยอดทองคำอายสาวงามลูกพอและสอง ใจ ใช่ไหม ลมหายใจแห่งชัยภูมิ มาหามาเห็นความสูงแรงต้นหักใจภูมิเมืองนี้หลายล้าน ขอพรพ่อแล้วบอกสาวแท้อย่าสับแพ้ใจ ตราบใดขอพระธรรมคุ้มภัยและอุ้มหัวใจ หักสาวชัยภูมิ พระธาตุชัยภูมิโปรดช่วยอุ้มหาของลูกขอให้คราวนี้ อย่าให้ใจลูกต้องมรสุม ร่วมผูกพาทางเข้าและฝากใจเราผ่านทุ่งยาแมงมุม ใจเพลอเดินพลาดตกหลุมหักสาวชัยภูมิ เป็นผม ขอเสียงสาวชัยภูมินะครับ ขออภัยได้หลาย แค่นี้ต้องตั้งใจห้องอย่าห้องรถเลย ตรงนี้ใช่ไหม ลมหายใจแห่งชัยภูมิมาหอดมาเห็นความสูงแปลงต้นหักชัยภูมิเมืองนี้หลายล้าน ขอพรพ่อแล้วบอกสาวแท้อย่าซ้ำแพ้ใจ กราบทูลขอพระธรรมคุ้มภัยและอุ้มหัวใจ หักสาวชัยภูมิ พระธาตุชัยภูมิโปรดช่วยอุ้มหักของลูก ขอให้คำนี้ อย่าให้ใจลูกต้องมรสุม ร่วมผูกพาทางเข้าและฝากใจเราผ่านทุ่งใหญ่แมงมุมใจเพลอเดินทางตกหลุมหักสาวชัยภูมิ เป็นผู้ เป็น วอนพระธาตุชัยภูมิรู้ตนโปรดช่วยเป่า ให้ผู้สาว ชัยภูมิ ฮักลูกแน่เด้อ อาจจะเข้าเด้อจับมือเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีผมแคนกันคุณครับขอกราบสวัสดีงามครับพี่น้องชาวชัยภูมิครับ พี่น้องเกษตรสมบูรณ์ครับ นี่ต้องบอกอำเภอน้ำพอง นะครับเป็นโอกาสดีและก็เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานนะพี่น้องแฟนเพลงครับงานพระไกรสิงหนาทครับ27 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคมครับณอนุสาวรีย์พระไกรสิงหนาทครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิของพี่น้องบ้านเฮาครับ ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆครับ เมื่อนี้ผมต้องบอกว่ากราบขอบพระคุณเป็นเกียรติอย่างสูงครับ ให้กับพลแค้นพร้อมทีมงานครับขอบคุณท่านผอเมืองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ขอบคุณท่านเสกสรร สวัสดิ์ศรีครับท่านนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ต้อนรับได้มอบผายมนแค้นพร้อมผมกราบขออนุญาตเรียนเชิญครับบนเวทีก็มาถ่ายรูปน้ำมนต์แค้นจักหน่อยขอบพระคุณครับ ผู้นี้ล่ะครับให้งานเขาเกิดขึ้นได้แล้วก็ ให้โอกาสมนแค้น ได้มายามพี่น้องทางเกษตรสมบูรณ์ผู้เจ้าของผาพื้นนี้พร้อมครับ ผม กระซิบบอกมนแค้นพร้อมว่า ผ้า11 สี คือ11 ตำบลของพี่น้องบ้านเฮาของเกษตรสมบูรณ์นะครับ
แต่พอเมืองเว่าจังน้อยเนี่ยทักทายลูกบ้าน
กราบเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์ที่เคารพอย่างสูงครับ ผม เสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ก็ตื่นเต้นนะครับ วันนี้ได้มายืนใกล้กับศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ พี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในฐานะ พี่น้องตัวแทนชาวเกษตรสมบูรณ์ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับ มาให้ความ บันเทิงกับพี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์ในงานพระไกรสิงหนาทประจำปี 2566 ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมการแสดงในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีท่านพ่อเมืองหน่อยครับ ขอบคุณหลายๆนะครับอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ผ้า11 สี 11 ตำบลครับเป็นที่มาที่ไปนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์ครับมอบต้อนรับมนแคนประธานท่านพ่อเมืองบอกว่ามอบให้มนแคนเป็นพิเศษก่อนขึ้นเวทีพร้อมขอบคุณหลายๆครับ บอกว่าสิขอบคุณเด้อใด ครับ ข้าสิขออนุญาตร้องเพลงครูกับยัน <laughs> ขออนุญาตขอบพระคุณครับสวัสดีท่านพ่อเมืองครับขอบคุณครับ พร้อมทั้งคุณนายด้วยนะครับ